คุณนายดาเทศจิรัตน์ครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสนะครับท่าน
กับผมนายยะยาปานาคอนายอำเภอเมืองนราธิวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนายก
อำเภอ นายกเทศมนตรีตำบลกะลุวอเหนือ และพี่น้องประชาชนบ้านบางมะนาว ตำบลกะลุวอเหนือทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการ
สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และขอแสดงความยินดีกับเด็กชายณัฐพงษ์ชูผลและครอบครัว ได้รับการ
นะครับและก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับที่ผมไม่สามารถทำให้กับผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระนางเจ้า ก็เจอครับบาโบซูครับ ปลัดอัมราบากาครับ อ่า นะครับ ก็วันนี้ครับจริงๆบ้านหลังนี้นะครับทีมงานมีห้องน้ำนะครับมีห้องนะครับสำหรับบ้านหลังแรกของครอบครัวชูผล ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราจะทีมงานตำรวจครับท่านนายกนะครับ บ้านหลังนี้ครับขอเรียนเชิญครับทีมงานตำรวจนะครับเรียนเชิญท่านกำนันครับ สิ่งดีๆเหล่านี้นะครับพระเจ้าจะทรงตอบแทนให้กับทุกท่าน นะครับ กำนันนะครับท่านนายกนะครับผู้ใหญ่บ้านขอเรียนเชิญครับนะครับนี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับในการก่อสร้างบ้านหลัง นะครับวันนี้นะครับเพื่อต่อความรู้สึกเพื่อต่อความจิตนะครับแก่นี้นะครับที่เราได้ก่อสร้างด้วยใจครับด้วยใจนะครับงบประมาณอาจจะไม่มากแต่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในเรื่องของการก่อสร้างได้ซ่อมแซมนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม
จังหวัดนราธิวาส ท่านนายอำเภอนราธิวาส นายกเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือ ท่านกำนัน นายกเหล่ากาชาดผู้ใหญ่บ้านตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวณัฐการหวานหวังและครอบครัว ขอขอบพระคุณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสที่สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างบ้าน ดิฉันดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้บ้านที่มั่นคงแข็งแรงน่าอยู่ ขอบคุณทุก ทุกทุกท่านส่วนเกี่ยวข้อง และดิฉันในฐานะครอบในฐานะตัวแทนของครอบครัว ขอขอบคุณ และหากมีสิ่งไหนที่สามารถช่วยเหลือทางราชการ ดิฉันและครอบครัวพร้อมยินดีทำค่ะ ขอบคุณค่ะ